ได้แล้วเนาะ
แม่นอยู่ดอก
อืม ยืนบ่ได้มันก็นั่งย่างบ่ได้มันก็นั่งแหล้ว
นั่ง นั่งสวดมนต์
คือแม่อยู่บ้าน
นั่งสวดมนต์ จักว่าจักพลิกจักว่าจักรอบ
เอา สวดมนต์บทใดดูนะ
ก็ พุทธคุณธรรมคุณนี่ล่ะ น้อยๆนี่ล่ะบ่ได้สวดนำเพิ่นละอาลาดเดะ อย่างนั้นก็เป็นพระหุง
พุทธคุณธรรมคุณ
ครับ
สวดมนต์แล้วเฮ็ดหยัง
มันพอนั่งได้ก็นั่งมันพอนั่งบ่ได้ก็เหยียดขาก็เหยียดขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดสารพัดแนวโลดจักมันจะไปตาม อัน สังขาร
เฮ็ดหยังก็ได้ไหม
ครับ
อัน นั่งก็ได้นอนก็ได้ไหมยืนก็ได้ไหม
เออครับแม่นอยู่ดอกนอน
นั่งพิงเสาพิงฝาพิงหยังก็ได้ไหม
นอนก็นอนอยู่นั่งก็นั่ง
เฮ็ดได้เบิดไหม
ครับ
ง่ายกว่าธรรมดาบ้านเฮาง่าย
อืม
บ้านเฮายาก
นี่แหละมันเขาเรียกว่าคันเป็นคนไปสังเกตเบิ่ง
เฮ็ดเวียกอยู่ก็เฮ็ดแหม
คันเป็นคนไปซอมเบิ่งก็สิว่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้อยู่แหละแต่ว่าก็เฮ็ดไปตามมันเฮ็ดได้
มื้อวานนี่ มื้อวานนี่เอ๊ะร้อนแดดติ
อัน
ขุดดินเบิ่งกันนะสมาธิปั๊บ เอามาสิเข้าสมาธิเขาว่าพลิกวับเข้าแล้วเด้
อืม
มันชำนาญคักหลายนั่น
อันเว้ากับผู้ชำนาญนี่มัน
แม่น มันชำนาญแล้ว
อืม
เว้าได้เบิดเว้ากับผู้
มัน
มันพลิก
ชำนาญแล้ว
ปั๊บเข้าไปหาบักจกปั๊บเลยเด้เอาจิตตั้งมั่นในบักจกยกวาง ยกวางเข้าสมาธิได้อุดุดเอา
อืม
มันคือไวแท้
ครับ
แต่ว่าเข้าสมาธิก็นะพลิกวับโลดเอาบ่อยู่ในโลกเลยแดดจักอยู่ไส
อืมบ่ฮอดซ้ำบาด
บ่ร้อนเฮ็ดเวียกได้เบิดมื้อ
แม่นอยู่ดอก
ขุดบักจกดวงบักใหญ่นะ ขุดอยู่จั่งซั้น
มันเข้า YouTube
อืม
เดี๋ยวเขาจะว่าเขาเว้าเกิน เขาเว้าโพดเขาบ่รู้
แม่นอยู่
อันพวกนี้อันแนวนี้นั่นที่เว้าไปเนี่ยสำหรับผู้ที่เฮ็ดได้เท่านั้นรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น ผู้อื่นสิมารู้แบบนั้นบ่ได้ คันบ่ฝึกให้ได้ซะก่อน สมาธิที่ฝึกแล้ว ได้ดีแล้ว เป็นยอดยานของจิตของใจดีแล้วนั้น เหตุจังใดก็ได้ เป็นสมาธิอยู่ตลอดมือ คือจิตอยู่ในปัจจุบันอยู่ตลอดมือ มันสิมีสติสัมปชัญญะ อยู่ใน มือนั้นเหตุงานหยังมันก็บ่ฟุ้งไปไส อันนี้พวกชำนาญ พวกเก่งแล้ว เว้าจังใดก็เว้าได้ พวกบ่รู้เรื่องเนี่ยฟังก็ งง ฟังแล้วก็บ่เชื่อ คันอยากเชื่อเฮ็ดจั่งใดไปเฮ็ดเอาเอง ให้เห็นเอาเอง แม่นบ่
แม่น
ต้องเห็นเองจั่งสิรู้ ถ้าบ่ปฏิบัติ ให้เจ้าของเห็นเองเนี่ยสิบ่รู้ เว้าจั่งใดก็คือจั่งมืดตึบอยู่ดีเพราะเฮาบ่รู้จัก นี่คือความมืดของคน นิสัยจิตใจของคนเนี่ย แต่ละคนเนี่ยบ่คือกันการสั่งสม มาตั้งแต่อดีตชาติก็บ่คือกัน นะ เขา เฮ็ดอยู่จั่งคุมื้อนี่บุคคลทั้งหลายเฮ็ดอยู่จั่งคุมื้อเนี่ยเขาก็ไปจั่งซั้น เขาไปเขาก็ไปแบบนั้น จิตสุดท้ายของเขา เขาชอบตรงใดกำหนัดลงตรงใดใส่อันใด คิดถึงอันใดกำหนัดลงสิ่งใดนั้น อันนั้นเป็นสถานที่เกิดเมื่อออกจากร่างปั๊บก็ไปเกิดอยู่ตรงนั้น เช่นอย่างเฮาบ่ทันตายอยู่เดี๋ยวนี้ พอจิตออกจากร่างไปมันไปไสไปคิดวนไปละพุ่นพุ่นพุ่น ไปไร่ไปนาไปหัวไปสวนไปพุ่นน่ะแม่นบ่ คือเฮากำหนัดอยู่ในหัวในสวนของเฮาเฮาก็ไปเฮาเฮ็ดเวียกหยังมันก็ไปตรงนั้น คือมื้อนี้สิเฮ็ดหยังมื้ออื่นเนี่ยไปนี่กูสิเฮ็ดหยัง มันไปแล้วนี่แม่นบ่
แม่นครับ
ที่นี่แต่ละคนนี่ อยู่ที่ การงานของเขา อยู่การกระทำของเขา พวกที่หนึ่งพวกหนึ่งก็มักเหล้าก็ไปอยู่ในเหล้าอย่างเดียว แม่นบ่ มักยาบ้า จิตมันก็ไปอยู่แต่น้ำยาบ้าอย่างเดียวกำหนัดลงในหันหมดเลย มัวเมาอยู่ในหันหมกอยู่ในหัน เมา พวกนี้เมา พวกเล่นนี่ยังเคสนี่ยังอ่ะเบิ่งจอโทรศัพท์มันก็เมาอยู่ในโทรศัพท์นั่นคำว่าเมา มันเมาหลายแบบเมา แตกต่างกันแตกต่างกันไป เรื่อย ที่นี่ บุคคลคู่มือนี่ ยิ่งตั้งแต่เอาสิ่งที่บ่ดีมามอมเมากันมาให้กันเสพ ก็เอิ้นว่ายาบ้า <coughs> คันผู้ใดเสพเข้าไปหนักแล้วก็คือกันกับเสพเหล้าแม่นบ่ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็มันลากขาสั่งให้มันย่างกายมันย่างไปแล้วร้านค้าแม่นบ่ ย่างไปเขาบ่ทันตื่นก็ไปเคาะประตู ขอเซ็นแหน่แม่นบ่ล่ะ บ่ว่าขอซื้อเด้ขอเซ็นแหน่ พอมันบ่มีสิกินแต่บ่มีเงินแล้ว เพราะเหตุใดมันจังบ่มีเงินมัวแต่เมาอย่างเดียว ทรัพย์บ่เกิด เสียบ่ มันไปเกิดอยู่ไสมันบ่เฮ็ดหยังแม่นบ่มันค่าเมา ทรัพย์ที่มีอยู่แล้วก็เบิดไปแม่นบ่
หมดแล้ว
นั่นล่ะ วินาศไปเบิดเลยอันความมัวเมาเนี่ย สิเมาหยังก็สร้างเมายาบ้าเมาสุรายาฝิ่นเมาอีหยังก็ตามเมาโทรศัพท์เมาเบิ่งอยู่ในหน้าจอในเฟซมื้อนี้อันเดียวกันหมดเลย คือเมา อวิชชาครอบงำจิตแล้วคือความโง่ความบ่ฮู้ ครอบงำ ความบ่ฉลาด ออกจากโลกนั่นบ่ได้ โลกเขาเป็นไปจังไดก็เป็นไปตามเขาทั้งหมดแม่นบ่ล่ะ
ไปนำโลกน่ะอยู่นำโลกไปอาลาดคือว่าน่ะคันบ่
ไหลไปตามโลก โลกเขาเฮ็ดหยังคู่มื้อนี่มีครบเพียบศีลห้าแม่นบ่ อันบ่แม่นศีลน่ะนะอันฟังที่ตรงกันข้ามมันน่ะ นั่นล่ะครบเลยแม่นบ่ ผู้ใดก็ได้ แม้แต่ พระเองก็ตาม สมัยก่อนยังบ่มีโลกโซเชียลเนี่ย มันก็ บ่ทันฮู้จักกันปานใดบ่ฮู้จักกันว่าไผดีไผชั่วแม่นบ่ พอมีอันนี้เกิดขึ้นมาแล้วโอ้โห ทุกมื้อเลย บ่เว้นแต่ละวันอันข่าวคม เขาออก เฟซมาเนี่ย วงการใดกับวงการนั้น นี่คือ โลก พาไป แม่นบ่ โลกพาไป บ้านเขาเฮ็ดก็เฮ็ดนำบ้านเขา คันผู้ใดออกจาก หมู่ชุมชนหมู่บ้านเขาเฮ็ดบ่เป็นไปตามบ้านเขานี่ผู้นั้นถือ ว่า กล่าวหลายกล่าวตู่ไป บ้านเขาเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดนำเขาแม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
บัดนี้ผู้ลางคนก็ย้านเขาว่าก็เลยไปเฮ็ดนำเขาแม่นบ่ โง่สุดโง่เลย
คันผู้รู้จักก็อันแนวเป็นตาเฮ็ดจั่งเฮ็ดคันผู้บ่รู้จักก็
เฮาก็เรียกเอาคันเฮาเว้าเนี่ยเว้าเรื่องกับปุถุชนคนเขาคนบ่ฉลาดเด้
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับเฮ็ดจั่งเฮ็ด
เฮาเว้าเรื่องพวกนั้น
ครับ
เฮามาแยกอีกเที่ยหนึ่งคนที่สิคิดจัง โยมพอว่านี่มันสิประมาณ เท่ากับเศษดินนี่บ่ สิประมาณนี้แหละ คันคิดดีแล้วมันจังสิไปดีได้เด้แม่นบ่ คนที่คิดดีเนี่ยมันจังค่อยสิไปดีได้บัดนี้คนคิดดีเนี่ยมันสิมีแค่เศษดินในปลายเล็บเด้แม่นบ่ บ่มากเด้ คนที่คิดชั่วนี่เท่ากับแผ่นดินแผ่นพัตภีเนี่ยดินในพัตภีนี่ทั้งหมดเลย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสัตว์โลกที่เกิดมาแล้วสิตกนรกเป็นส่วนมากตายไป เพราะเหตุว่านี่ล่ะ เพราะเหตุว่าคนบ่ได้รักษาตัวนี้รักษากายวาจาใจนี่ บ่ได้รักษาเลย มีหยังเข้าหูมาปั๊บก็ใส่ออกไปอย่างเต็มที่เลยแม่นบ่ล่ะ แม่นเจ้าบ่ทันปากในใจมันก็ขึ้นแล้วแม่นบ่
บ่ทันได้ยิน
อารมณ์ขึ้นแล้วเบิ่งสีหน้าสีตาก็แม่นแล้วแม่นบ่ล่ะ
<chuckles>
บ่ทันได้ปากดอกนี่คือปุถุชนคนเขาคนโง่ทั้งหลาย คนบ่ฉลาด บ่ปราดเปรียวบ่แสวงหา สิ่งที่มันดีกว่านี้ไปแสวงหาแต่สิ่งที่มันจะนำไปนรก ทั่วทั้งประเทศ
ยายอ้วนเลาไปวัด คนเว้าอิหยังให้เลา
อันนี้เฉยได้แต่บ่ปากแต่ในใจเฉยไปตามความเฉยนั่นได้บ่ เท่านั้น
เออบ่มีหยังเลยพุ่นน่ะ
คือต้องดับอ่ะ
<chuckles>
บ่เอามาใส่ใจเลยตรงนี้ นั่นจังใด
เฉยเฉยบ่มีหยังเลยเออ
บ่รับเอาอีหยังเข้ามาไว้เลยคันรับเข้ามาไว้ก็คือถือเอาแล้ว
แม่นอยู่
คือปล่อยวางปล่อยบ่ได้พวกที่รับเข้ามาแล้วถือเอาแล้ว สิแม่นอารมณ์หยังก็ตามแม่นบ่ล่ะ อารมณ์ดีอารมณ์ชั่วอารมณ์ร้ายอารมณ์บ่ร้าย
มาฮอดบ้านก็รู้จักดอกปู่ คันคนเว้าอิหยังให้ มาฮอดบ้านรู้จักเฉยเฉย
อันผู้ใดนี่บ่มีกี่พอกี่คนในบ้านเฮานี่สิมีจักกี่คนบ่
บ่มีดอก
มีผู้เดียวเท่านั้นตัวแม่นบ่
มันก็ฮึมนั่นล่ะ <chuckles> มันก็ฮึมใส่กันนั่นแหล้ว
ดีคักแล้วเด้อันมีผู้เดียวนั่นได้ผู้เดียว บ่มันขี้ร้ายเด้บ้านหนึ่งได้ผู้หนึ่ง แม่นบ่หั่น
แม่น
พระพุทธเจ้าบอกว่าพวกนี้มีสิเป็นเศษดินในปลายเล็บ พวกนี้ พวกที่ เฉยได้นะ
มันน้อยคักเนาะ
ที่นี่ <coughs> เฉยได้เนี่ยบ่กี่คนหรือ พวกใดว่าตัวเองเฉยได้เฉยได้เนี่ย เราก็ยังบ่มั่นใจ คำว่าเฉยเนี่ยมันเฉยหลายแบบ
ครับ
นะเฉยหลายแบบ ถ้าเฉยตรงตามธรรมวินัยตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนั้นตรง ใส่ได้ อาจสิดับเย็นได้
อืม
คำว่าเฉยนี่มีการเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอุเบกขาคือความว่างเฉยอันนี้ปุถุชนก็เฮ็ดได้ ไม่ใช่อริย บุคคลจังซี่ ถ้าเฉยแบบอริยบุคคลเนี่ย เป็นไปตามมรรคแปด ตามธรรมวินัยของพระศาสดาบัญญัติไว้ หายไปทางนี้เส้นนี้ คันนอกจากเส้นนี้ไปแล้ว สี่ข้อเนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยมันเป็นของปุถุชนเด้ปุถุชนก็เฮ็ดได้ พวกนี้ แต่ว่าอันอื่นมันบ่ดับให้ที่ล่ะ มันได้แค่เนี้ย แต่ความว่างเฉยเนี่ย แต่ส่วนอื่นมันบ่ดับให้ที่ล่ะ ของปุถุชนเด้
ครับ
คันเฮ็ด ไปตามมรรคแปดของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันสิดับไปทุกขณะจิตที่ทำเลย สิ่งอื่น สิดีก็สร้างน่ะดับเด้ ดีหม่องใดมันดับ ความพอใจ ความพอใจมันดับมันบ่พอใจเลยคันตัวนี้ดับแล้วเนี่ย ชั่วก็มันก็บ่พอใจก็บ่มีพอใจก็บ่มีแม่นบ่ คันมันได้ดับแล้วดีความพอใจมันก็บ่มี ดีหลายพอใจหลายนี่บ่มีเลย ว่าดีหลายพอใจหลายบ่มี ดับ มีตั้งแต่อุเบกขาตอนนั้น ความว่างเฉยนิ่งสงบ แต่ว่าส่วนอื่นอื่นลึกๆไปกว่านั้นอีก ธรรมะชั้นลึกเด้อ ลึกลงไปกว่านั้นอีกสามารถที่จะรู้ได้ไป เป็นของปุถุชนเด้ตัวเนี่ยตัวเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย เป็นของที่มีอยู่ในโลกอยู่แล้ว แต่ว่าบ่พ้นทุกข์ หลายขั้นตอนนี่ถือว่าได้ส่ำนั้นถือว่าเจ้าของได้ อาตมาเห็นหลายคนแล้ว มันย้อนกลับมันกลับขึ้นได้ กลับได้เลย เห็นว่าเนี่ยจ้างผู้ขี่รถไปว่าหั่น ขี่แต่มาว่าหั่น พญาวัดตะกี้ก็สอนคนได้แม่นว่า
แม่น
นะมันไหลลงได้พวกนี้
ครับ
ถ้าบ่แม่นของพระพุทธเจ้าเนี่ยบ่มีอยู่ ก็ท่านเจ้าพระพุทธเจ้าบ่ได้พระนามว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ถ้าบ่ซั่นพระพุทธเจ้าบ่มีพระนามว่า <coughs> เป็นเขา อหย่าง ตั้งให้ว่าเป็นศาสดาเอกของโลก บ่มีไผ เทียบทันได้รู้ได้รู้ตามได้ นอกจากสิมาศึกษาตามเพิ่นไปเป็นมัคคานุภาพเป็นผู้เดินตามมาในภายหลัง พวกพระภิกษุพวกอรหันต์มื้อนี้ ตามเพิ่นบ่ได้มาตรัสรู้ได้เองพวกไปตรัสรู้เอาเองนี่เจ้ายังบ่พ้นนรกเลย เพราะมันบ่ตก แม่นบ่ล่ะ
อืม
มันบ่ดับให้ มันบ่สิ้นให้ ให้เข้าใจตรงนี้ล่ะ ที่เฮาเกิดมาเป็นคนเนี่ยถ้าเฮาต้องการอยากพ้นทุกข์ มันพ้นทุกข์เนี่ยบ่แม่นมันจะไปพ้นปั๊บเดียวเฮ็ดได้บางคนเฮ็ดได้บางคนเฮ็ดบ่ได้อันนี้ให้เริ่มเฮ็ดว่า กูพ้นจากชาตินี้ไปน้อยหนึ่งชาติต่อไปกูได้พ้นไปอีกชาติต่อไปกูได้พ้นไปอีกชาติต่อไปอีกชาติต่อไปอีกไปไปมาเมิดเข้านิพพานเลย คำว่าพ้นทุกข์เนี่ยมันพ้นไปตามลำดับเด้ มันเหมือนไปตามลำดับ แช่โสดาบันยันตายแช่พอได้โสดาบันแล้วแซ่อยู่หั่นล่ะบ่ยอมเดินต่อละ แซ่จนตาย ถ้าเกิดชาติใหม่ก็เป็นโสดาบันอีกเด้บัดนี้มันบ่ตกต่ำนะมันบ่ถอยหลังนะ เป็นโสดาบันอีกไปได้พ้อธรรมะอยากเห็นธรรมะอยากรู้ธรรมะอยากฟังธรรมะนี่ตัวพาไปเด้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ตัณหาความอยากนี่เป็นตัวพาไป นำให้ไป แสวงหาธรรมอีกต่อไป คือพวกเจ้าเกิดมาอยู่เดี๋ยวนี้พวกเจ้ามีมาตั้งแต่อดีตชาติน้อยหนึ่งแล้วเด้
แม่นอยู่ผมเข้าใจอยู่ตอนนี้
จังค่อยได้มาแสวงหา
ผมว่าผมเข้าใจอยู่ตอนนี้นะ
จังค่อยได้มาแสวงหามีตัณหาความอยากเกิดขึ้นเนี่ยแม่นบ่
แม่น
อยากไปปฏิบัติธรรม เนี่ย นี่ล่ะ ตัวที่มันติดเฮาไปอ่ะตัวที่มันติดเฮามาแม่นบ่ล่ะ
ครับ แม่นคักๆ
บาดนี้ผู้บาปติดไปในบาดนี้มันพาไปใส่บาดนี้ <laughs> อยากเฮ็ดบาปอยากเฮ็ดกรรมแม่นบ่ จังอยู่นี่นั่งอยู่นี่ ระวังคักๆเด้นักเลงหลาย นั่นน่ะ มื้อวานนี่ก็ยังมีส่วนใดส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆอยู่ มีคนเข้ามาแล้วก็มีของหาย
อืม
ว่าตั้งแต่มีคนเข้ามา มีหาย นี่คือเขาอยากแม่นบ่
ครับ
เขาอยาก อันสิ่งมื้อนี้มันติดมา นำเขาตั้งแต่เขา บ่ทันได้เกิดพุ่นเด้ พอเกิดมาเป็นคนแล้วมันก็อยากไปเลยแม่นบ่อยากไปตรงนี้อยากเฮ็ดจังซี่ละ
บ่มีผู้ใดบอกนะปู่
บ่มีไผได้บอกได้สอน
ไปหันไปลักอันนั้นเขาเจ้านี่เด้อไปหันไปไล่อันนั้นเขาเจ้านี่เด้อบ่มีคนบอก
นั่นล่ะ
เฮ็ดเอาเองเลย
เฮ็ดเอาเอง
อ๋อ
คือมันเป็นจังซี่พวกนี้ตกนรกไปแล้ว 91 กัปแม่นบ่ล่ะ ลงไป91กัปส่วนสิพ้นเป็นหยังจังได้อยู่โดนแต่ส่วนเจ้าสิเป็นเปรตวิสัยส่วนเจ้าสิได้เป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนเจ้าเป็นสัตว์นรกหรือเจ้าเป็นสัตว์นรกก่อนจังค่อยสิมาเรียบเรียงขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยพวกนี้สิเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน สามคตินี้91กัปจังค่อยสิได้เกิดมาเป็นคน พอเกิดมาเป็นคนแล้วบัดนี้เป็นคนจั่งใด บ่มีข้าวบ่มีน้ำบ่มีผ้าผ่อนบ่มีแพรบ่มีอีหยังบ่มีทรัพย์บ่มีหยังเลย เอ้าคันมันบ่มีทรัพย์แล้วมันเฮ็ดจั่งใดมันก็หากินไปจั่งซี้ล่ะจั่งเขาหากินอยู่ซุมื้อนี้เห็นบ่ มันก็ไปตามประสามันจะ มันคิดอยาก ที่นี่มันเฮ็ดจั่งใดก็บ่พอกินมันลักเด้บัดนี้
อืม
ลักแล้วบัดนี้ลักไปลักมายามนี่ยามไปยามมาก็ลงหม้องเก่าอีกจ้อยแม่นบ่
แม่นครับ
เนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้แม้ว่าพระเจ้าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์บ่แม่นเจ้าสิรวยได้โลด เจ้า เกิดมาในชาติดำแล้วบัดที่นี้เจ้าก็ทำกรรมดำอยู่ตลอดแม่นบ่
แม่น
เพราะมันจะเอาใส่มาให้ทำกรรมขาวแล้วมันบ่มีกิน บ่มีใส่ หาบ่ทัน ฟังแล้วศึกษาแล้วกันมองเห็นอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ แจ่มแจ้งไปนำพระพุทธเจ้าทั้งหมด เข้าใจตรงนี้เนาะ
บ่มีกินคุมื้อก็คือสิลักยากอยู่ดอก ไปขอไปซื้อก็บ่ขายไปขอก็บ่ให้ บ่กินบ่เอาบ่เบิ่งบ่
เงินเดี๋ยวนี้เขาก็เสี่ยงไว้ดีกว่าแต่เก่า
ครับ
แต่เก่าเอาไปไว้เสี่ยงไว้ไสก็บ่พ้น
อืม
อยู่แต่ว่าโจรมันก็เอาได้เบิดล่ะแม้อยู่ในธนาคารก็ไปเบิกมาให้มันคือเก่าล่ะ
แม่น
แต่มันหางยากที่สิเอาได้เพราะเราบ่ได้ถือเงินสด เงินอยู่ในโทรศัพท์ ซุมื้อนี่ จ่ายก็เอาโทรศัพท์ไปจ่ายของ ง่ายสะดวก มันตัวนี้มันก็เลย ตัดทางโจรได้ มีแต่โจรระดับสูงเท่านั้นโจรจี้ก๊อกเนี่ยก็ได้ทีละนิดทีละน้อยเท่านั้นแม่นว่า ก็ลักเอาแต่เป็นของเป็นที่ขายได้ ลักเอาตรงนี้ อันนี้ มันก็ยากแต่มันก็ยังแสวงหาอยู่ดีแม่นว่าล่ะ มันก็ยังผิดเด้ก็ตัดในตอนมันคิดอ่ะ คนดีน่ะมันคิด ชั่วบ่เป็นเด้แม่นว่า
แม่น
พูดชั่วก็บ่เป็นทำชั่วก็บ่เป็น คนบ่ดีเนี่ยมันพูดดีบ่มันคิดดีบ่เป็นเด้ พูดดีก็บ่เป็นทำดีก็บ่เป็นเด้ อันนี้คือมันไปคนละฝั่งไปเลยเด้ เบิ่งง่ายๆเลยเด้ ดีน้อยดีมากดีจังใดดีอันใดดีอันใดบ่ดีมีหมดทุกคนบ่แม่นชั่วไปนำกันทั้งหมดแม่นว่าผู้ที่ชั่วไปนำกันทั้งหมดบ่มีดีเลยก็มีแม่นบ่ล่ะ เนี่ย ทำหยังขึ้นคิดหยังขึ้นชั่วไปทั้งหมดเลยก็มีอันพวกหมู่นี้ก็มี แต่เฮาสิเข้าใจเขาบ่เฮาสิเห็นเขาบ่เฮาสิรู้เขาบ่แค่นั้น พระพุทธเจ้าว่าคันอยากรู้กันเนี่ยอยากรู้ศีลพระหรืออยากรู้ หมู่เดียวกันว่าผู้ใดดีผู้ใด เลวเนี่ย ให้เบิ่งกันนานๆเพิ่นบอกจังซี่ บ่มันสิไปเบิ่งปั๊บเราเห็นว่าเขาทำดีมาหลอกตาน้อยหนึ่งเอาดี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 แม่นบ่ อันนี้พระพุทธเจ้าบ่ให้เฮ็ดจังซั่นพระพุทธเจ้าบอกดูกันนานๆอย่าไปลงความเห็นว่าดีหรือชั่ว เดี๋ยวมันจะปรากฏให้เห็น แม่นบ่ อยู่ต่อไปต่อไปเนี่ยให้แหลกดีคักเลยเดี๋ยว ธาตุแท้ของมันก็ปรากฏออกมาให้เฮาเห็นอยู่คือเก่า นี่คือพวกดีพวกชั่ว ซุมื้อนี่ ยากอาจสิมีคนดี เพราะมัน ยามาตัดสมองมันกำลังมันลงไปมันบ่ให้มันเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานมันก็บ่มีกินมันยิ่งจะเลวไปบ่ถอยแม่นบ่ ผู้ขายก็หอบมาขายทำความชั่ว มันสิได้เงินหลาย เพราะขายอันนี้ พอกูไปมอมเมามันไว้แล้วมันบ่ได้กินนี่มันอยู่บ่ได้กูต้องได้ขายให้มันกิน เฮ็ดมาเอาแล้วแต่ผู้ใดสิชั่วผู้ใดสิเก่งผู้ใดสิเอาเจ้าของอยู่บ่อยู่แม่นบ่
อืมแม่น
ให้เอาเจ้าของเนี่ยให้สอนเจ้าของบอกเจ้าของเอาเจ้าของการสอนเจ้าของไปทางชั่วก็คือได้ทางชั่วสอนเจ้าของไปทางดีก็คือได้ทางดี บ่มีไผไปสอนได้ดอกคันเจ้าของบ่สอนเจ้าของแม่นบ่ นี่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราตถาคตเพียงแต่ขีบอกทางซื่อๆเด้อ เราบ่สามารถที่ไปสอน ได้เลย สอนคนบ่ได้มีแต่ชี้ทางให้เฮ็ดตามซื่อๆแม่นจังซั่นบ่
แม่นนั่นแหล้ว บังคับให้มันเฮ็ดดีมันก็บ่เฮ็ดให้แล้ว
เนี่ยไปบังคับมันเฮ็ดมันก็ตีเขา <laughs> เอาก็เอาเพียงแค่นี้ก่อนมื้อนี้
ว่าอยู่ ถวายนี่บ่
เอาจังค่อย อายุโตบลโตติโลวันนะโตปฏิภาณโตสุขัตตาตาตาเมธาวีสุขังโสอติกาจติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ชีคายุยาสวาโหติยัตถะยัตถุปปาสติติกาเลตทันติสปัญญาวัตัญญูวีตมัชชลากาเลนตินังอริสุอุชุภูเตสุตาติชุวิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินาเยตัฏฐานุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวานะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัตถภาคิโนตัสมาทะเทอปริวานะจิตโตยัตถตินังมหพลังปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันตุ
อืม นิ้วมือก็บ่นิ้วมือโอ้ย
อยู่ตัวอายุปานนี้แล้วไปได้ดองๆโรคภัยก็คุกคามเกิดโดนก็เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้โลด งา